ครับ สวัสดีครับ ผม NM Mobile Phone นะครับผม วันนี้ก็จะมา นำเสนออะไรสักเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับปลาย T12 นะครับ เกี่ยวกับปลาย T12 ก็คือ ในช่วงนี้นะครับ ลูกค้าสั่งปลาย T12 กันเข้ามาค่อนข้าง เยอะแล้วก็บ่อยนะครับ ทีนี้ปลาย T12 ของที่ผมขายไปเนี่ย หรือถ้าซื้อกับเจ้าอื่นๆนะครับ ที่เป็นงานเทียมนะครับ ไม่ใช่งานแท้นะครับ เวลาลูกค้าเอาไปใช้ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ความร้อนเร่งไม่ขึ้น นะครับ ความร้อนเร่งไม่ขึ้น หรือเอาไปใส่เครื่อง <coughs> hakko เก้าห้าหนึ่ง หรือ เก้าสี่สอง แล้วความร้อน ไม่ร้อน ร้อนไม่นิ่ง หรือเอาไปใส่พวก บล็อก diy ต่างๆ ความร้อนไม่ขึ้นนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีแก้แบบง่ายๆนะครับ เป็น ทริคเล็กๆนะครับ ที่ที่ที่ผมทดลองทำแล้วก็แก้ปัญหาได้นะครับ วิธีการก็คือนะครับผม ครับ อันนี้คือปลาย T12 ของเรานะครับ ปลาย T12 ของเรานะครับ มันจะมี สองขั้วนะครับ มีสองขั้ว นะครับ มีสองขั้วเห็นไหมครับ มีขั้วตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับ มีสองขั้วนะครับ ครับ เราก็จะใช้เจ้า supply ครับ มาช่วยกระตุ้น ลักษณะคล้ายๆกระตุ้นแบตเตอรี่นะครับ ก็คือ burn ก่อนให้มันรู้ตัวก่อนนะครับ เพราะว่าคือมันเป็นปลายที่ คุณภาพ เอ่อไม่ใช่ของแท้นะครับ ความร้อนอาจจะขึ้นได้ช้านะครับ หรือ ใส่เข้าไปในเครื่องอาจจะทำให้เครื่อง error นะครับ หรือประมาณว่าเครื่องไม่เจอปลายนะครับ ลองทำวิธีนี้นะครับ ก็คือตั้ง supply นะครับ ไปที่ สิบห้า โวลต์นะครับ สิบห้า โวลต์นะครับผม สิบห้า โวลต์นะครับ ขั้วบวกปั๊บมาครับตรงนี้เลยครับ ครับผม ขั้วลบครับ ครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ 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 แล้วก็ครับ เปิด supply ครับ burn burn ให้ให้ตัวปลายเนี่ยครับ ตัวปลายนะครับ มีความร้อนเกิดขึ้น มีความร้อนเกิดขึ้น ให้ลักษณะเอ่อออกควัน มีควันขึ้นมาครับ มีควันลอยขึ้นมา เอาตะกั่วจี้เข้าไปแล้วก็ละลายประมาณนี้นะครับ สักสักหนึ่งนาทีนะครับ ความโดยประมาณนั้นนะครับ แล้วเราก็เอาเอาเจ้าปลายเนี่ย เอาเจ้าปลายตัวที่เรามีปัญหาเนี่ยครับ เอา มันกลับไปใส่ ในบล็อกเดิมครับ แค่นี้ก็แก้ปัญหาได้แล้วครับ เพราะว่ามีหลายท่านที่ไปซื้อปลายไม่ใช่เฉพาะที่ซื้อที่ผมนะครับ ซื้อกับ ผู้ค้าเจ้าอื่นนะครับ ก็เจอปัญหาเรื่องความร้อนไม่ขึ้นนะครับ ใช้วิธีนี้นะครับ ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะ บอกเฉพาะลูกค้าที่ซื้อกับกับทางพวกผมนะครับ แต่ว่า คิดไปคิดมาแล้วก็ นะครับ เพื่อนช่างมือถือไม่มีปัญหาครับ เราแชร์ประสบการณ์กันได้ครับ ถ้ายังไงแล้วก็ ลอง เอาวิธีนี้ไปลองใช้ดูนะครับ ปลายไม่ได้เสียนะครับ ที่ความร้อนไม่ขึ้นหรือร้อนร้อนไม่แรงนะครับ ลองใช้วิธีนี้ดูก่อนนะครับ เบิร์นมันก่อนครับ ไอ T สิบสองเนี่ย ขดลวดความร้อนเอ่อไฟความร้อนมันอยู่แถวๆนี้ครับ แถวๆนี้เลยครับ เบิร์นมันก่อนครับผม ลองดูครับผม ครับ วันนี้ก็นำเสนอเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ